ทีมคณะทำงานของนายกรัฐมนตรีการันตีแอปทางรัฐนะครับว่าดีที่สุดในการแจกเงินดิจิทัล ส่วนแอปเป๋าตังนั้นมีประโยชน์แอบแฝง สวัสดีครับ สัพเพเหระไขข้อข้องใจเงินดิจิทัลวอลเล็ตจากร้านมายองนะครับ
ร้านมายองเป็นร้านค้ารับบัตรประชารัฐรับแอปเป๋าตังเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐและเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตร้านมายองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครันเครื่องใช้ในบ้านเครื่องมือทำมาหากินเครื่องมือสร้างอาชีพเครื่องครัวเตาแก๊สเตาอบเตาปิ้งย่างหม้อก๋วยเตี๋ยวตู้กระจกเตาสเต็กมืออาชีพทั้งใช้ในบ้านและอุปกรณ์ร้านค้าโต๊ะพับเก้าอี้ชั้นวางสินค้าเต็นท์ตลาดนัดสินค้าสำหรับพ่อค้าแม่ขายแบบครบวงจรเครื่องมือช่างรถจักรยานไฟฟ้าหลอดไฟสายไฟเครื่องใช้ในบ้านอุปกรณ์ห้องน้ำประปาปั๊มน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้โต๊ะตู้แบบครบวงจรเรามีให้บริการทั้งหมดหกสาขาในจังหวัดระยองชลบุรีและเขตพัทยาใกล้ที่ไหนไปที่นั่นสอบถามหรือโทรหรือแอดไลน์ได้เลย
คุณศุภกรคงสมจิตนะครับเป็นคณะทำงานของนายกรัฐมนตรีด้านการลงทุนระหว่างประเทศเปิดเผยถึงกรณีที่รัฐบาลนั้นเลือกใช้แอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อลงทะเบียนรับสิทธิดิจิทัล หมื่น บาทนะครับตามนโยบายการเติมเงินดิจิทัลผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งจะเริ่มต้นในวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวนั้นจะมีมากกว่าดิจิทัลวอลเล็ตนะครับซึ่งสามารถนำไปสู่ e-government ได้ ประชาชนสามารถใช้บริการต่างๆภายในแอปพลิเคชันนั้นได้เลยนะครับทั้งการลงทะเบียนการย้ายบ้านการขอมิเตอร์น้ำไฟซึ่งทั้งหมดจะสามารถมากระทำได้บนออนไลน์ได้ทั้งหมดทั้งนี้เชื่อว่าจะช่วยให้ลดค่าใช้จ่ายและก็ ค่าเสียเวลาที่ประชาชนจะไปติดต่อกับหน่วยงานราชการและลดการเตรียมเอกสาร ซึ่งการใช้บริการของประชาชนจะทำให้รัฐบาลนั้นมีข้อมูลและสามารถออกนโยบายให้ตรงกับเป้าหมายได้มากขึ้นนะครับรวมถึงค่ารถโดยสารค่ารักษาพยาบาลหรือแม้แต่ทุนการศึกษาเพราะรัฐบาลนั้นมีข้อมูลพร้อมไว้แล้วรวมถึงสามารถตรวจจับผู้ที่ทุจริตหรือผู้ที่ใช้ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ได้ด้วยเพราะจะมีการเก็บหลักฐานไว้ทั้งหมดผ่านบล็อกเชนนะครับ ส่วนการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันนั้นรวมถึงการรักษาความปลอดภัยคุณศุภกรอธิบายว่าการยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันจะเป็นการยืนยันตัวตนระดับสูงสุดตามกฎหมายและมาตรฐานการพิสูจน์การยืนยันตัวตนทางดิจิทัลนะครับจะทำให้การทำธุรกรรมบนแอปพลิเคชันทางรัฐนั้นเหมือนการไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่และไม่มีแอปพลิเคชันใดที่มีผู้ยืนยันตัวตนหลัก สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านคนได้มากขนาดนี้มาก่อนนะครับในขณะที่ปัญหาที่ผ่านมานั้นรัฐบาลไม่สามารถผลิตแอปพลิเคชันในลักษณะนี้ได้เนื่องจากแอปพลิเคชันในอดีตนั้นไม่สามารถเป็นไปตามเงื่อนไขได้ทั้งหมดได้แก่แอปพลิเคชันไม่ใช่ของทางรัฐเช่นเป๋าตังนั้นซึ่งตามกฎหมายไม่ถือว่าสูงที่สุดเกิดความลักหลั่นและมักจะมีประโยชน์แอบแฝงเช่นขายสลากออนไลน์ขายประกันขายทองโดยใช้นโยบายของรัฐแต่ยังไม่ยั่งยืนสำหรับคนไทยนะครับถ้าหากจะนำมานำข้อมูลดังกล่าวมาประมวลผลก็ต้องมีข้อต่อรองเรียกร้องได้หรือแอปพลิเคชันบางชนิดเช่นหมอพร้อมไทย ไอ ดี ก็ไม่ได้รับอำนาจให้ทำธุรกรรมได้มากกว่าหน่วยงานของรัฐนะครับแต่แอปพลิเคชันทางรัฐนั้นมีอำนาจตามกฎหมายและทำให้ ผู้ทำ e-government ได้นะครับ การใช้แอปทางรัฐของรัฐบาลจะเป็นการนำศักยภาพโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัล หรือ Digital Infrastructure เหล่านี้มาพัฒนาแล้วทำให้ Digital Wallet นั้นเป็นถนนไปสู่ Digital Valley ได้ในอนาคต ซึ่งอันนี้คือคำระบุจากนายศุภกร ซึ่งเป็นทีมงานของนายกรัฐมนตรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์และก็แชร์โพสต์นี้ของร้านมายองให้ด้วยนะครับ จะดีมากๆเลยสำหรับวันนี้ สัพเพเหระไขข้อข้องใจเรื่อง Digital Wallet โดยร้านมายองลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ